ตอนคอมมิวนิสต์มาน่ะแหม
ตอนเขามาบ้านบ่
เออ
เฮือนเฮาแป้นยังบ่พอแผ่นหนึ่ง แม่นบ่ คอกหมูอยู่ตาราง ในเฮือนเฮา เฮือนอีเบะ
เออ
ตูมักเลี้ยงหมูได้ หมูลายแม่บักใหญ่ แล้วคอกหมูตั้งไว้ กำนันทนเพิ่นย้านหลาย เข้ามาในเฮือนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ลงหนีแล่นมา เอาไปนอนอยู่เทิงห้องอีเบะ ผู้ก็เสียงหวดเครื่องดังซวัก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  หอบหมดคอหวดเลือด หวดเครื่องเพิ่นหา
เออ
ก็อีเบะก็ถือสาดให้ เติมไปใส่ เติมไปใส่ เพิ่นก็ไปซื้อยามาให้บักเฮียกิน มันบ่สบาย อย่าปาก อย่าปาก เพิ่นว่าให้อีเบะปาก
เพิ่นย้านเขามายิงติ
เพิ่นย้านเขามายิง บัดนี้บ่ให้ไต้กับไฟ บ่ให้
เออ
ไฟหยังกระบองกระเบนบ่ให้ไต้ บัดนี้จากฉะนั้น เขายิงเดียวอยู่ในโรงเรียนนี่ลูก แล่นเลย แล่นออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว แล่นเฮือนกำนันทน แล่นมา มานอนอยู่พระ มันเป็นพระไม้ขี้โพะไม้ มันละบังแสงไฟฉายเขาหั้นนา บังแสงไฟฉายเขา ก็เลย บัดนี้ นอนลี้อยู่หั่นแหล้วล่ะ เช้ามาไก่คันลงตำข้าว บักเฮียเลยไปท่องขี้ อยากขี้ อยากขี้ มันว่า ขี้ อยากขี้ ก็เอาไปขี้ ขี้ในคอกหมูนั่นแหละ หมูก็อูดอูดอยู่ ตื่นเช้ามา ตะเว็นสิขว้างออกมาแล้วเพิ่น น้อยพ่อค้าโลด ไปขึ้นคันได พวกก็ลอกแก๊ก ก็ลอกแก๊ก
ผู้ใด
จ่าฉนั่นนั่นแหละ
เด้
เติมยังบ่ เติมยังบ่ ยังอยู่ อีเบะว่า อย่าปาก อย่าปาก เขาตำข้าวเลยได้ แล้วเขาเมือเบิดได้ก็ดี ก็บ่ได้ปากแล้ว อีเบะก็ดี ก็น้อยไทยอยู่เทิงเฮือนนี่ กำนันทนก็หวดเครื่อง เพิ่นก็สว่างซิง สว่างซิง หวดเครื่องเต็มคอเหอะ ย้าน ออกมาผู้ดีครบเดียว ยู่เดียวเข้ามาในเฮือนบัดนี้ หำ ยู่เดียวเข้ามาในเฮือนนู่น เพิ่นคุยเดียว อย่าปาก อย่าปาก มันบ่ได้แจ้ง เขาบ่ทันเมือเพิ่นน่ะ โอ้ย ก็ละเมือฮอดที่ใดแล้ว ไผก็สิอดหัวได้ ตูก็ลงตำข้าว สมัยนั้นตำข้าวครกน้อย